สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ ไม่รู้พ่อนิ่มจะทำอะไรนะเนี่ย
หากินปลาก็
หากินปลา จะกินปลานี่บ่ ในน้องสามสาวนี่บ่ หากินง่ายแท้เนาะ เป็นตาสีได้อยู่บ่นี่ ยกยอเพิ่นก็จนเป็นสีน้ำตาลเนาะ
คือเอา จับไว้แน่นี่ เอาพวกนี้มากวนนี่
จะได้อยู่บ่ล่ะ
ว่าไม่ได้ก็ยกเอาพวกนี้แล้ว
ยกเอาพวกสีแสบนี่บ่ นี่นะคะ FC จะได้ยกแต่นี่แล้วนี่ สีแสบก็โอ้ยป่วนพ่อเถอะเนาะ
นักแท้
<laughs> ถ้าได้ตัวเท่านี้ละคุ้มเลยได้ปลานะ
โอ้ย กินหมดบ้านแล้ว
<laughs> โอ้ย ฮะคือหักแล้ว มันสีกบ่
มันประตง
โอ้เอาเข้าเลยเพราะว่ามันเขาถักแล้ว โอ้สีแสบเอ้ยสีแสบเอ้ย
มันคือบอกเขา
ยกทางนี้ขึ้น นั่นแหละ โอ้ดังตับตับ
เอเนาะ เอเนาะ เอเนาะปากกาลัสนี
อันนี้นี่
อันนี้ก็
เบ็ดขยับไป <laughs> หมูแดงออกแม่
ไม่ได้หรอก หนักเป็น5 โล
กว่าอีกห้านะคุณออกหมดแล้ว
เอา
ออกหมดแล้ว
มันไม่อยากให้กินปลาบ่อยกินหมูเด้งนี่บ่ ตัวป่วนประจำโรงงานเอา
นี่นี่นี่ <laughs> เอ้ย
เอา
ยังไม่ได้พอตัว อ้าวเฝ้าเสียบให้ค่อยเสียบก่อน ให้ค่อยเสียบก่อน โอ้ยตรงดีแท้แบบนี้ชุบ
เอาขามาเปลี่ยนไหม
เอาแล้วแย่งขายกยอพ่อนิ่มแล้วตอนนี้ สนุกกันใหญ่เลยนะเนี่ยฮะ โอ้ยมีความสุขกันเชียว นี่นะคะอีกตัว ตัวนี้อยู่นี่ อีกตัวนู้นอยู่นู่น ได้ป่ะพ่อ เป็นตาได้อยู่บ่ล่ะ ได้กี่ตัวนี่
กุ้งได้น่ะ
โอ้ไหนไหนขอดูหน่อยพี่ได้กี่เยอะอยู่บ่ ว้ายใส่กุ้งนี่แหละเอาไปตำ นั่นแหละโอ้ย เราต้องหาไอ้นั่นนะมาใส่วะนะ เพชรจักโต ไหนขอดูหน่อย ถ้ากวนมันอ้าย โอ้โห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  เราก็เคย พูดได้อะไรพ่อนิ่ม เดี๋ยวค่อยก็จะดูโอ้โห ไม่รู้ว่าสระของเราก็มีนะคะเนี่ย ถ้าบาทละเท่านี้มันก็พอกินละเนาะ โอ้ยกุ้งงามขนาดเลยนู่นตัวนู้นด้วยได้พ่อเห็นอยู่บ่นะ
อืม เห็น
โอ้ เอาเก็บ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 
ไปเอาหัวอาหารมาห่อนี่มัดใส่
โอ้เยอะอยู่นะคะนี่กุ้ง นู่นสองตัวอยู่ทางนู้นนะพ่อยังไม่หมด โอ้เยอะอยู่ 5-6 ตัวพุ่นละ เอาแต่ตัวใหญ่เนาะเพราะว่าตัวเล็กมันรอด ลูกน้องพ่อก็นี่เดนี่ป่วนๆนี่ไหน โอ้ย คักขนาด เป็นไรอ้วนลงอาบน้ำเร็ว ไปอาบน้ำกับเพื่อนๆไปลูกไป เพื่อนๆนะ FC นู่นเล่นกันอยู่สนุกเลยกองเชียร์พ่อนิ่ม มาลุ้นกันเมื่อกี้นี่มัด หัวอาหารใส่แล้วนะคะกุ้งจะมาตอมไหม ได้ไหมพ่อ ปลาเข้าเหรอโอ้ยปลาเดี๋ยวดูก่อนมีไหม จะได้พออบบ่
ได้
โอ้ ปลาได้อยู่นะคะนี่
กุ้งก็มี
เดี๋ยว ต้องเอานั่นไป นี่นะคะโอ้ ได้รอบแล้วเท่านี้ก็พอกินแรงแล้วเนาะพ่อนิ่ม
เออ4-5 รอบก็ได้
โอ้ได้การเลย
เมื่อแรงมีอันนั้นไอเดียนะ
รอบเย็นเราเอาไอ้ปลาร้าเนาะกับจี่ข้าวใช่ไหม
หัวใส่
คั่วใส่หำปกติก็ได้ยินเขาพูดกันนะ
หัวนี่แล้ว
ยกอีกแล้วนะคะ โอ้ได้ทุกบาทเลยพ่อนิ่ม โอ้ลมพัดลมพัด กุ้งทั้งหมดเลย <laughs>
ลมแรงแค่
คนก็จะปิวแล้วนี่
กุ้งทั้งหมดดอก
หลายไหม
4-5 ตัว
เอาแล้วเนาะพอได้รอบเท่านี้กันเนาะโอ้ยใสๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวดูที่มือพ่อนิ่มนะคะตอนนี้มันจะจับไม่เห็น
มันไม่เห็น
อีกตัวนุ่นๆขาวๆนะเดี๋ยวจะมาดูใกล้ๆเขานี้
น้ำมันอันนั้น
โอ้มันใสเหมือนในน้ำเลยเนาะ นี่นะคะป๊าดคือคักเถอะล่ะโอ้พ่อนิ่มบอกว่ากุ้งเต้นจ้ากุ้งเต้นนะคะข้าวดาวอยู่ที่สระพ่อนิ่มบอกเย็นนี้
ไม่ได้ ไปหาอันนั้นมาจาก4-5 หลัง
คือนี่นะคะทุกคนโอ้ย
พาสี่แสบมาเปลี่ยนบรรยากาศคุณ
ใช่
ดื้อเป็นดื้อ
ตรงขอบสระ
ปีนตะฝงตะฝั่งนี้
ปีนทำไมมันเหนื่อย
เอาจริง มานี่
ไปแล้วไปแล้ว
มานี่ มานี่
นี่
เร็วๆ
ไปแล้วนี่
เอาขึ้นไปเริ่มใหม่ไหลลงไป มาเริ่มใหม่
อ๋อขึ้นมาเริ่ม อ๋อเขาเรียกว่าเล่นอะไรนะ
สไลเดอร์
สไลเดอร์โอ้ย
ดีนะไปเจอกันอยู่เด้งดึง
เพลงใช่ไหมนี่
นัดไปสไลเดอร์
เด้งดึงกับสไลเดอร์คนเดียวคนสไลเดอร์ลงมาพุ่นบ่อนั้นนะ
ไปเจอกันอยู่เด้งดึงมา
อ้าวอ้าว
ไปแล้วบ่
อันนู้นสไลด์ลงน้ำแล้วเด้อผู้
อ๊บอ๊บอ๊บเอาเอา โอ้ย
อันนี้คืบคานลงน้ำแล้วนี่ เอ้าขยับลงไป <laughs>
ตกน้ำเสร็จแล้ว
โอ้ยเหมือนกระต่ายแท้เนาะ เพิ่นไม่กลัวน้ำนะพ่อนิ่มอันนี้นะ เอาอาบเลยนะเฮ้ย โอ้ยทำอะไรเด้เอาเอาโอ้ยพลิกแล้วพลิกแล้ว
ม้วนหน้าม้วนหลังม้วนข้าง
มาแล้วมาแล้วโอ้ยมาอีกแล้วมาสไลด์อีกแล้วนี่
แล้วมันก็สนุกของมันเนาะ
เขาก็มีความสุขของเขานะอ้าว หาทำไมลูก อ้วนลงมา
ซุบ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  โอ้ขานะคุณ เอาเอาเอา
โอ้
เกี่ยงกันเสียบ
ไม่รู้เล่นอะไรเนาะอันนี้เนาะ หมูเจ้าเล่นหยังกันลูก มันน่ารักดีก็ชอบเนาะเขาก็ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไหลลงมา นี่ นาน นานอุ้ยน่ารักเชียว เอ้าหาอะไรกันได้พ่อนิ่มบ่นี่ แย่งหาอะไรนี่ตรงนี้นะ เอาหาลูกหา เท้าควัดล่ะ <laughs> โอ้มันเห็นหอยได้พ่อนิ่มเมื่อนี่ นี่หอยนี่ หอยจุ๊บนั่นน่ะ มันเห่าแล้ว <laughs> ได้หอยจุ๊บหนึ่งตัว <laughs>
ดีจ้ะ
ดีใจหาลูกขัวหอยไปอ่อมเร็ว ให้ไปให้พ่ออ่อมเย็นนี้เด้อ
เอามา
ไปเร็วค่ะไปให้พ่อเร็วอันนี้ทำอะไรนี่ อันนี้ก็ขุดพออันนี้เนาะไม่ได้ใช้เสียมแล้วเนาะพ่อนิ่ม นี่นะคะเดี๋ยวไปลุ้นกับพ่อนิ่มนะคะได้ไหม ยกยอเล็ก ได้อยู่บ่พ่อ
สองครั้งมันก็ต้องรวมมาเถอะ
โอ้ยังได้อยู่นะคะมีลุ้นมีลุ้น โอ้อ้าวค่อยมองไปทางนี้นะเห็นแต่กุ้งมาติด ตรงข้างบนน่ะ พ่อเขย่าลงไปเพราะมันขาวๆใช่ไหม
ได้อยู่นะ
ไปดูก่อนเด้อ นี่นะคะ FC ได้อยู่นะ โอ้ กุ้งใสๆนะคะนี่ โอ้
กุ้งขาว
กุ้งขาว อันนี้เราเพิ่งยกนะคะ เดี๋ยวมาอยู่ดูในถังนะ นี่นะคะทุกคน โอ้ย ว้าย ขาวแล้วก็ใสจั่วเลยนะคะนี่ โอ้ ก็จะได้พอก้อยแล้วเนาะพ่อนิ่ม
ได้แล้วจากนี้ไปหาคำนี่ก็ได้แล้ว
โอ้ จนค่ำเลยบอก
เออ คำแล้วขันบาทได้4-5ตัวแบบนี้
ไหนมันโดดออกตัวหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี่ค่อยเห็นออกไปละ
ไปกับ
มันล่วงจากมือพ่อให้มันลงหนองไปนะโอเคอยู่ ไม่ต้องหาหรอก <laughs> อันนี้ทำอะไรกันคะ หนุ่มๆสาวๆเปิดโคตรสนุกเลย
หัวอาหารมันก็ได้กินหัวอาหารเนี่ย
มันนานเลยเนาะเราซื้อมาแล้วเนาะ
เออหรือว่ามันตื่นไม่ตื่น
ไม่รู้แล้ว มาหมดนะคะ ครอบครัว ทั้งสี่แสบทั้งพี่หวาย
เห็นนก
ป๊าดมะขามเปรี้ยวนะคะ FC แต่ฝักไม่ยาวนะคะอันนี้ แต่เปรี้ยวมากค่ะ เปรี้ยวจี๊ดเลยแหละ ปีนี้ดกมาก กิ่งนี้แทบไม่มีใบเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาต่ออีกที ลุ้นพ่อนิ่มยก โอ้โห ปาดกุ้งทั้งหมดนั่นน่ะ ปาด มาเดี๋ยวส่องก่อนส่องก่อน ค่อยเห็นถูกเยอะนะ ว้าย FC เดี๋ยวมันน้ำใสกุ้งกับอันนี้ก็มันเท่ากันเลยเนาะพ่อนิ่มนี่นะคะ กุ้งใสมากแต่ก็ถูกเยอะอยู่นะ ตาลายบนละ FC คอย เห็นอยู่บ่นี่ ไหนมัน โอ้ยกุ้งกับยกยอก็เท่ากันเนาะนี่
อ๋อคนเฮาก็บ่ได้แต่ว่า
ป๊า ดนะคะนี่อุ้ยสวยจัง โอ้ยพอนิ่มถูกเยอะมากเลย
ปลาบ่
กุ้งมาดูมาดูมาดู
เห็นอยู่บ่
เห็นมาเลยมาเลย บาทเดียวนะนี่
มันแดดแท้แล้วนี่
นี่พ่อมาเบิ่ง นี่เอาใกล้ๆเลย บาทนี้มานสุดๆเห็นอยู่บ่ล่ะ
เห็นนี่ดิ
ป๊อดถ้าได้แบบนี้นะไม่เกิน10 ครั้ง เหลือก้อย
เอาเก็บเอาเก็บเอา
พอแล้วพอแล้ว นู่นนะคะ FC ป๊าด น้องหมาของเราก็หลับรอนะคะพ่อนิ่มแม่ออฟอยู่ฝั่งนู้น อีก2 ตัวไปนอนที่บ้านแล้วบอกพ่อ
ไปแล้วไปแล้ว
ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ